คนบางคนนะครับ เวลามาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องดูดวงของผมเนี่ย ส่วนใหญ่เนาะแน่นอนหัวข้อยอดฮิตคือความรัก นะครับ ความรักกับคนนี้จะเป็นอะไรยังไงบ้าง นะครับ โดยเฉพาะเลยนะ บรรดาคนที่ยังคิดถึงแฟนเก่าทั้งหลายเนี่ยครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเจอนะครับ เวลาดูดวงว่าเอ้ยควรถ้าสมมติได้กลับมาแล้วควรทำยังไงดีเพื่อให้มันแบบความสัมพันธ์มันดีขึ้น ไพ่ใบนี้มักจะขึ้นมา หรือถ้าไม่ใช่สำหรับนี้ก็จะเป็นไพ่ประมาณนี้ว่า คุณเป็นคนที่ เห็นทุกเรื่องแล้วมันสำคัญไปหมด มันต้องเอามาพูดต้องเอามาคุย เรื่องเล็กๆน้อยๆนิดเดียวก็สามารถทำให้มันแบบมาเป็นเรื่องได้อะไรอย่างแบบเนี้ยไพ่ใบนี้เลยเป็นไพ่ที่ขึ้นมาเตือนว่า เฮ้ย บางเรื่องอะปล่อยบ้างก็ได้ มันเป็นเรื่องที่แบบคุณปิดตาข้างเดียวอะ มันก็ไม่เป็นปัญหาแล้วอะ เพราะฉะนั้น เวลาที่ความสัมพันธ์มันมีปัญหาเราลองกลับมา ดูตัวเองว่าเอ้ย ที่มันเกิดขึ้นเพราะเราแบบเอาทุกเรื่องให้มันเป็นปัญหาหรือเปล่าวะ ซึ่งเรื่องเนี้ยการที่เราจะมองเห็นด้วยตัวเองอะ เป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายนะ เพราะอะไร อีโก้มันค้ำคอครับ กูไม่ผิดอะทำไมฉันจะต้องแบบรู้สึกแบบนั้นแบบนี้แบบเนี้ย ซึ่ง ผมบอกเลยถ้าคุณสามารถทำได้นะถ้าคุณสามารถทำได้นะ ชีวิตรักจะมีความสุขมากขึ้นในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่จะทำให้ความรักมีความสุขมากขึ้นที่สุดนะครับ มันคือความเมตตาต่อกัน ความเมตตาด้วยความเข้าใจการมีเอมพัตตีต่อกันเนี่ย มันจะทำให้ความรักมีความสุขมากๆครับ ผมเองก็ได้มีโอกาสเห็นนะคู่รักที่เขาแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีอ่ะมันเป็นยังไง นะครับหนึ่งละผมเชื่อ เขาต้องมีความเกรงใจต่อกันเกรงใจในการที่แบบเฮ้ยเดี๋ยวคนนั้นเขาจะเหนื่อยเดี๋ยวคนนั้นเขาจะแบบอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เลยแบบเฮ้ยไม่เป็นไรฉันเสียสละตัวเองได้แล้วทั้งสองฝ่ายเขามี mindset แบบเนี้ย มันทำให้ความรักมันดูโอเคขึ้นนะครับ แล้วก็ ความเผื่อแผ่ความคิดที่จะเผื่อแผ่ต่อกันน่ะ มีน้ำใจต่อกันในความรักแบบเอ้ยเดี๋ยวคนนู้นเขาอยากจะกินแบบนี้แฮะเอ้ย ฉันยอมเหนื่อยเพื่อไปหามาให้ เงี้ย มันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ ถ้ามันทำได้อะ มันก็ดี นะครับมันจะทำให้ความสัมพันธ์มีความสุขมาก นั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้คริสนะครับ